สวัสดีค่ะ พวกเราคือ วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามบางส่วนของ Q and A จาก Hashtag AskPolygon นะคะ รอติดตามชมได้เลย หรือถ้าอยากรู้ในปริศนาก็มีคำใบ้บอกไว้อยู่นะคะ อืม อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ รอติดตามจากทางเพจเลยนะคะ ทางเราจะเปิดรับจากการรับสมัครเท่านั้น ก็ต้องรอพวกเราเปิดรับสมัครอีกทีนะคะ เรื่องนี้เนี่ย ต้องรอติดตามทางหน้าเพจนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยน skin จะมีการเปลี่ยนตามอีเวนต์พิเศษ รวมไปถึงการปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆของน้องๆค่ะ มีแน่นอนค่ะเมื่อน้องๆพร้อม มีแน่นอนค่ะ จะปลดล็อกเร็วๆนี้นี่แหละ มีค่ะ จะทยอยอัปเดตกันไปเรื่อยๆตามปัจจัยต่างๆ และเนื้อเรื่องก็จะปลดล็อกอะไรบางอย่างของแต่ละคนด้วยค่ะ จะมีเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆ มีการเล่าเรื่องเป็นเรื่องสั้น แล้วก็การไขปริศนาต่างๆค่ะ เกี่ยวข้องกันค่ะ ทั้งเรื่องราวของ member และก็ของโพลีกอนเลย ทีมงานอยากทำมากๆ รอติดตามได้เลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ ทีมงานอยากทำมากๆเลย เป็นหนึ่งใน roadmap ของเราเลยค่ะ ระบบกาชาคือระบบที่ถ้ากด donate ให้น้องๆ จะได้ไอเทมบางอย่างกลับมาค่ะ รวมไปถึงสิทธิพิเศษ แล้วก็การลุ้นรับไอเทม limited และแต่ดวงของแต่ละคนเลยนะคะ มีหลายระดับด้วย ในแต่ละระดับ member จะได้รับสิทธิ์เพิ่มค่ะ ยากขึ้นแน่นอนค่ะ แต่จะมียากง่ายสลับกันไปนะ มีแน่นอนค่ะ และกำลังจะมีในเร็วๆนี้เลย ตามแฮชแท็กของน้องๆเลยค่ะ Lapine แฮชแท็ก ลาปี้ เอฟ เอ โซน่าแฮชแท็กโซอาร์ต Hoku แฮชแท็ก เอาอาร์ตยู Luxia แฮชแท็กลูเซียลัส Lucene แฮชแท็กลูลัส Aisha แฮชแท็กกุ๊ปอาร์ตค่ะ มีเรื่อยๆอย่างแน่นอนค่ะ ค่อนข้างจะมีปัญหาติดเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ จึงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ในคอนเทนต์พิเศษจะมีเพลงให้นะคะ เป็นการเล่นสดนั่นเอง มีแน่นอนค่ะ รอการประกาศพร้อมอีเวนต์ใหญ่ได้เลย เพราะความจำเสื่อม โซน่ายังจำชื่อจริงของตัวเองไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เรารู้เพียงว่าชื่อเต็มๆของเธอคือโซเนียซูนิคาทริกส์ แล้วแต่สไตล์ของ member นะคะ เพลงจะทำตามแนวที่ member ถนัด และก็ character ของ member ค่ะ มี live game ร้องเพลง original content ของแต่ละคนค่ะ อยู่นานแล้วค่ะ เป็น gen ศูนย์นั่นเอง มีเรื่องของกฎหมายตามกฎหมายแรงงานค่ะ เพราะเราต้องการให้ Vtuber สามารถทำเป็นอาชีพได้ เราจริงจังมากๆเลย และก็ต้องการผู้ที่มีวุฒิภาวะในการทำงานได้นะคะ เบื้องต้นมีทีมงานคอยช่วยกรองอยู่แล้วค่ะ น้องๆ ก็มีการฝึกสภาพจิตใจให้เตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วด้วยเหมือนกัน ความลับเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่ามันส่งผลถึงความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัยของ member ทุกคน โดยทางเราจะต้องมีการปกปิดความลับของทีมงานและ member ในทุกกรณีค่ะ ทางค่ายเรามีการคำนวณและก็วางแผนทางการเงินไว้อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ และเราก็จะมีระบบ donate เร็วๆนี้ค่ะ ในส่วนนี้เป็นข้อมูลภายในไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ในการวางแผนและการคำนวณมาเป็นอย่างดีจากทีมงานแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือผู้อยู่เบื้องหลังการทำงานของโพลีกอนทั้งเนื้อเรื่องและก็ระบบต่างๆค่ะ พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและก็ดูแล member ของโพลีกอนนะคะ ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่า พวกเราจะตั้งใจทำงานดูแล member และพัฒนาโพลีกอนอย่างสุดความสามารถค่ะ